สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม rpcc นะครับสำหรับวันนี้ทุกคนผมจะพาทุกคนมารีวิวกับรถ EV ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วทุกคนกับเจ้า HYUNDAI KONA ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ของเรา ผมบอกเลยทุกคนว่าเห็นในประเทศไทยน้อยมากเลยนะคันนี้นะครับ HYUNDAI KONA เนาะอันนี้นะครับป้ายแดงทุกคนราคาประมาณหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทนะครับซึ่งตอนนี้เป็นรถมือสองแล้วทุกคนไม่เพียงแค่ สามหมื่น กว่าโลนะอันนี้นะครับขายเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นประมาณ เจ็ดแสน บาทนะทุกคนราคาหายไปเป็นล้านนะครับเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเราซึ่งในส่วนของตัวรถนะครับผมบอกเลยทุกคนว่าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับจัดได้เต็มนะครับอันนี้เนาะใช้เงินออกรถเพียงแค่ศูนย์บาททุกคนเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเรานะครับซึ่งในส่วนของตัวรถทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารีวิวกับเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้นะครับว่าจะมีดีไซน์เป็นยังไงออปชั่นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเริ่มต้นนะครับจากตัวในส่วนของตัวด้านหน้านะครับเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้นะครับตัวไฟหน้าอันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี เลยทุกคนไฟหน้าสวยงามมากนะครับมีตัวไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับซึ่งในส่วนของตัวกระจังหน้าทุกคนก็ดีไซน์สวยงามเลยเนาะอันนี้นะครับเป็นรถประเทศเกาหลีทุกคนฮุนไดนะครับสวยงามมากนะเจ้า HYUNDAI KONA นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวการชาร์จแบตนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้เนาะนี่คือส่วนตัวชาร์จแบตนะครับ นี่ก็เรานะครับก็แค่ กดปลดมาอย่างนี้นะเห็นไหม นี่นะครับก็รับรองรับในส่วนของตัว เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับอันนี้เห็นไหม นี่ มีให้ครบเลยทุกคนก็เข้าปั๊มปตทได้ตามปกติเลยนะเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเรานะครับซึ่งผมบอกเลยทุกคนว่าคุ้มกว่าพวก เอ็ม จี พวก Aura อะไรพวกนี้อีกนะเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเรานะครับ นี่ถัดมาทุกคนมาดูในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างนะของเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเรานะครับก็นี่คือในส่วนของตัวลวดลายล้อแม็กของเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเราเนาะเห็นไหมก็เป็นดีไซน์สวยงามนะครับอันนี้เป็นแม็กอลลอยเนาะซึ่งในส่วนของตัวยางนี้ได้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับอันนี้อ่า ถัดขึ้นมาทุกคนในส่วนของตัวกระจกพับข้างกันบ้างนะครับก็จะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับอันนี้อันนี้ที่สำคัญได้สี two-tone ด้วยเนาะอันนี้สีเทาดำนะครับเห็นไหมกระจกพับข้างก็เป็นสีดำนะครับมีตัวไฟเลี้ยวมาให้นะแบบนี้เลย ซึ่งในส่วนของตัวรถเนี่ยก็ยังมีในส่วนตัวระบบ Smart Keyless Entry ด้วยเนาะเพียงแค่เรายื่นมือนะครับกดปุ่มปุ่มเดียวเนาะก็ปลดล็อกรถได้เลยนะครับแบบนี้ อ่า ซึ่งในส่วนของตัวออปชันของเขาก็ยังมีในส่วนของตัว Blind Spot มาให้ด้วยเนาะทุกคนนี่นะครับมีในส่วนตัว Blind Spot มาให้เนาะอันนี้เห็นไหม อ่า ประมาณนี้นะครับดีไซน์รถสวยงามทุกคนเป็นรถสไตล์ SUV นะครับเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเราเนาะถัดมาทุกคนพามาดูตัวด้านท้ายของเขากันบ้างเนาะทุกคนนี่ก็คือในส่วนตัวดีไซน์ด้านท้ายของเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเราเลยเนาะรถทรง SUV นะครับมีสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับทุกคนพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับแบบนี้ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยสวยงามนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้สี่จุดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้มาดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระกันบ้างเนาะทุกคนนี่ ปึ๊บเปิดขึ้นมาเป็นไงในส่วนตัวห้องเก็บสัมภาระนะครับซึ่งในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระก็ยังสามารถพับเบาะแถวที่สองได้ด้วยเนาะอันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวที่ชาร์จแบตอันนี้ก็มีมาให้เนาะ เปิดให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมที่ชาร์จแบตนะครับ wall charge ประมาณนี้เนาะทุกคน ถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนนะครับไปรีวิวในส่วนของตัวภายในตัวรถเนาะของเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเรานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวออปชั่นรถภายในว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไปดูกันครับโอเคครับตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถเนาะของเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเราเลยทุกคนในส่วนของตัวดีไซน์ตัวรถเนาะของเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้นะครับก็ในส่วนของตัวเบาะอันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับผ่านการใช้งานมันน้อยมากเลยเนาะตัวเบาะยังไม่มีรอยแตกอะไรเลยเนาะในส่วนของตัวคอนโซลนะครับก็สวยงามเลยนะทุกคนเห็นไหมสีดำสวยๆอย่างนี้นะครับซึ่งผมบอกทุกคนเลยนะว่ารถคันนี้ป้ายแดงล้านแปดเลยนะทุกคนคันนี้นะบอกเลยว่าคุ้มมากเลยนะครับในส่วนของตัวรถมือสองแบบนี้เนาะออปชั่นบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้มีปุ่มวางสายรับสายให้นะครับแบบนี้เลยเพราะก็ระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control มาให้ด้วยนะครับอันนี้ซึ่งในส่วนของตัวหลังแป้นพวงมาลัยเนี่ยก็ยังสามารถเร่งตัวแบตให้ได้ด้วยเนาะเห็นไหมอันนี้นะครับเป็นตัวเร่งนะ ให้มันลดแรงขึ้นนะทุกคนอันนี้นะครับ นี่ซึ่งในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ทุกคนผมบอกเลยนะว่านี้สวยงามมากนะครับดีไซน์เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลหมดเลยเลขไมล์นะครับอยู่ที่เพียง สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับอันนี้ไมล์น้อยมากเนาะนี่ ซึ่งในส่วนของตัวหน้าจอนะครับในส่วนของตัวหน้าจอเนาะนี่ก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับอันนี้ อ่าเป็นจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับนี่ smooth มากนะทุกคนก็รองรับในส่วนของตัว เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะทุกคนอันนี้นะครับ ถัดลงมาทุกคนดูในส่วนของตัวระบบปรับอากาศกันบ้างเนาะนี่ก็คือในส่วนของตัวดีไซน์ระบบปรับอากาศของเขาเลยนะครับก็เป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติเนาะอันนี้นะครับมีตัวฮีเตอร์มาให้อีกด้วยทุกคนเห็นไหมนี่มีฮีเตอร์มาให้อีกด้วยนะสวยงามนะครับทุกคน ถัดมาทุกคนในส่วนของตัวเกียร์กันบ้างนะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวหน้าตาตัวเกียร์ของเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเราเลยทุกคนเกียร์ดูเข้าใจง่ายนะทุกคนแค่กดตัว D ก็คือขับรถเดินหน้าเนาะ N เกียร์ว่างนะครับ R เกียร์ถอยหลังนะครับซึ่งในเวลากดเกียร์ R เนี่ยก็ยังมีในส่วนตัวกล้องมองภาพขนาดถอยหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะจอดมีมาให้แบบนี้เลยเนาะทุกคนอ่าเข้าเกียร์ P เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวเบรกมือก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับอันนี้ มีพร้อมกับตัวออโต้โฮด้วยเนาะอันนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย ซึ่งในส่วนของตัวโหมดเนี่ยการขับขี่เนี่ยก็ยังมีให้เลือกถึงสามโหมดเลยเนาะนี่นะครับดูในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์แล้วกันกดให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบนะครับอันนี้คือ Comfort Mode เนาะทุกคนหรือไม่ก็เป็น Sport Mode นะครับหรือไม่ก็เป็น Eco Mode เนาะทุกคนนี่นะครับมีสามโหมดให้เล่นเลยเนาะทุกคนถือว่าโอเคเลยนะครับรถคันนี้นะราคาล้านแปดทุกคนขายเพียงแค่เจ็ดแสนกว่าบาทนะเจ็ดแสนบาทตีง่ายๆเลยเนาะเจ็ดแสนบาทนะครับถือว่าสวยงามเลยเนาะทุกคนเนาะโอเคนี่ที่สำคัญที่ทุกคนผมเพิ่งเปิดมาเห็นอ่ะยังมีในส่วนของตัวระบบ wireless charging มาให้อีกด้วยเนาะทุกคนพร้อมกับตัวระบบ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ อันนี้เห็นไหม นี่มีสำหรับ wireless charging มาให้อีกด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มเลยนะ เจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ออปชั่นจัดเต็มอย่างแน่นอน ถัดไปนะครับเดี๋ยวเราพาไปรีวิวในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารเนาะของเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ว่าจะนั่งกว้างนั่งสบายขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไปดูกันครับ มาดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารของเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเราเนาะทุกคนในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารก็บอกเลยว่ารถโคตรใหม่นะครับอันนี้นะครับ สังเกตได้ทุกคนเห็นไหมอันนี้ยังแค่ยังไม่มีการแกะเลยนะ นี่นะครับ ตัวที่คาด belt เนาะยังไม่มีการแกะเลยนะครับรถใหม่นะครับ ตัวเบาะยังดูใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยเนาะคันนี้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวที่พักแขนนะครับว่าในใส่แก้วน้ำแบบนี้มาให้นะครับสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แกะเลยนะใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ของเราเนาะซึ่งในส่วนของตัวรถนะครับ ก็บอกเลยว่านั่งกว้างนั่งสบายนะอันนี้ปรับเบาะมาให้ดูนะครับ ว่าปรับสุดๆแล้วก็ยังเหลือพื้นที่เนาะนั่งได้นะครับเหลือพื้นที่บนหัวด้วยเนาะดีไซน์ตัวรถถือว่าโอเคเลยนะครับ เจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเราเนาะถัดไปนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้พร้อมกับจบคลิป แล้วก็โปรโมชั่นของเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเราว่าจะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยไปดูกันครับ และนี่ก็คือในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์เนาะของเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเรานะครับ ก็บอกเลยว่าในส่วนของตัวห้องเครื่องดูสปอร์ตมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวฝาครอบเครื่องสวยงามแบบนี้เลยนะทุกคนน่าใช้งานสุดๆนะครับ ซึ่งตัวรถทางเต็นท์เราก็รับประกันให้ทุกคนได้เลยนะครับ ว่าไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน นี่นะครับ HYUNDAI KONA รถสวยๆไฟฟ้าแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ให้พละกำลังแรงม้าได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้าเลยนะ เจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเรานะครับใครที่กำลังตามหารถไฟฟ้าอยู่ทุกคนมาดูเจ้าคันนี้ได้นะอันนี้ผมแนะนำนะครับรถราคาป้ายแดงประมาณล้านแปดหมื่นเลยนะทุกคนนี่นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ เจ้า HYUNDAI KONA มาดูทางที่เต็นท์เราได้เลยนะ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะออกรถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ทุกคนกับเจ้า HYUNDAI KONA คันนี้ของเรานะครับ ทางเต็นท์เรานะครับมีโปรโมชั่นสุดพิเศษทุกคนเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับที่สำคัญแถมฟรีไปเลยทุกคนช่วยผ่อนนะครับระยะเวลาเต็มที่ถึง หนึ่ง ปีนะครับสำหรับใครที่สนใจเราติดต่อเข้ามาหาทางผมได้ทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะคะและคลิปข้างหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับรถรุ่นอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามครับวิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ